สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับไม้มงคลชลสิทธิ์นะครับ วันนี้เรามารับความรู้กันอีกแล้วนะครับว่า เราจะไล่แมลงที่แบบ ประหยัดได้อย่างไรนะครับผม นี่นะครับเราปลูกไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เวลามีแมลงมารบกวนนะครับกัดกินใบอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับทำให้ ต้นไม้ของเราไม่สวยงามนะครับ นี่ครับ เราจะมาไล่แมลงกันง่ายๆนะครับด้วยสิ่งนี้เลยละครับผม ว่าจะได้ผลหรือไม่นะครับ เพราะว่า ผมก็ได้ไป รับความรู้มานะครับจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นำมาใช้นะครับ แต่ละคนก็บอกว่าได้ผลจริงนะครับผมได้ผลจริงผมจึงนำมาใช้บ้างละครับ เราไปดูขั้นตอนการใช้กันเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลนะครับไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับต้นพริกผักสวนครัวต่างๆนะครับ เมื่อเรามีนะครับสิ่งนี้นะครับผมคือผงซักฟอกนะครับทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วนะครับในการใช้ซักผ้านะครับผม เราก็จะนำสิ่งนี้นะครับมาไล่แมลงง่ายๆนะครับ ประหยัดด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไป ชมกันเลยครับ เราจะใช้นะครับ ผงซักฟอกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมต่อน้ำประมาณสิบลิตรครับ ครับเติมผงซักฟอกแล้วก็เติมน้ำลงไปเลยนะครับผมประมาณสิบลิตรนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับไม่ต้องคนนะครับถ้าเทน้ำลักษณะนี้นะครับไม่ต้องไปคนเลยเพราะว่าจะเข้ากันได้ดีนะครับกับน้ำนะครับผม นี่แต่ถ้าเราเติมน้ำลงไปก่อนนะครับเราต้องคนนะเพราะว่าเราใส่ผงซักฟอกลงไปหนึ่งช้อนเนี่ยเราต้องคนนะครับแต่ถ้าทำแบบนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาคนเลยนะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะนำไปไล่แมลงในสวนของเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลนะครับไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลต่างๆก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าผมได้ไปรับความรู้จากพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆนะครับ กับ YouTube ช่องผมนะครับผมก็ทำหลายเรื่องหลายราวนะครับนี่ครับราดรถแบบนี้นะครับไล่แมลงนะครับที่เขามากัดกินใบเราเนาะนี่เนี่ยที่โดนกัดกินใบไปเขาก็จะไม่มารบกวนเราอีกนะครับผม เราก็ไปราดรดต้นพืชผักสวนครัวได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ราดรดลงไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยมดแมลงหนอนนะครับ ได้โดนผงซักฟอกไปนะครับก็จะหนีกระเจิงเลยนะครับผม ใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยละครับ เพลี้ยมดนะครับ หนีหายนะครับผมถ้าเจอสิ่งนี้นะครับผมง่ายๆแล้วทุกบ้านต้องมีด้วยนะครับ ท่านใดที่พบปัญหาเพลี้ยนะครับตอมผลหมากรากไม้ก็นำลองไปใช้ฉีดพ่นดูนะครับผมแต่ไม้มงคลชลสิทธิ์เนี่ยเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับทำกินทำขายทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับท่องเที่ยวบ้านๆตามโอกาสนะครับผมก็เราก็จะมารีวิวให้รับชมนะครับสิ่งดีๆที่ทุกบ้านมีนะครับหาใช้ง่ายประหยัดนะครับผมเห็นไหมครับ มะละกอของเราก็ติดดอกออกผลดีนะครับผม นะครับท่านใดที่เจอปัญหาเพลี้ยที่อยู่ตามอย่างเงี้ยเนาะแต่นี่ไม่มีเลยนะครับไม่ไม่มีเลยนะครับผม ครับนี่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับมะละกอเรา นี่ครับ จะได้กินแล้ว พุทธรักษาเป็นหนอนกอนะครับมีปัญหาไล่เพลี้ยแมลงนะครับผมนี่ครับผม ไล่นะครับตั้งแต่แมลงในดินก็ได้นะครับก็จะหนีกระเจิงเลยละครับท่านผู้ชม ราดรถลงไปเลยครับผมไม้มงคลนะครับไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลยละครับผมทำให้ต้นไม้นะครับงามมากเลยละครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้ไม้มงคลชลสิทธิ์ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขในการทำเกษตรนะครับ ปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ โชคดีนะครับท่านผู้ชม แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ